สวัสดีวัยรุ่นใครมีความคาดหวังกับตัวเองบ้าง งงดิอะไรวะความคาดหวังเกี่ยวกับตนเองคือไอ้ความคาดหวังเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยก็ประมาณว่าเราจะต้องทำได้ดีเราคิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้บางครั้งที่เราทำงานหรือทำอะไรบางอย่างจบไปแล้วเนี่ยเราอยากจะกลับไปแก้ไขมันมากๆเราเสียดายในสิ่งที่เราทำลงไปโดยเฉพาะตอนเรียนนะเราทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมโดนอาจารย์คอมเมนต์โดนอาจารย์ด่าโดนไซโคแล้วเราก็ตอบคำถามอาจารย์เขาไม่ได้เราก็เสียดายเสียใจใช่ปะแล้วก็อยากจะกลับไปทำมันใหม่อีกครั้งให้มันดีกว่าเดิมไอเนี่ยแหละที่เรียกสิ่งเนี่ยแหละไอสิ่งเหล่านี้คือเราคาดหวังกับตัวเองเพื่อผลงานเพื่อผู้อื่นหรือว่าเพื่อตัวเองให้มันดีที่สุดใช่ไหมให้มันดีมากๆแบบหาที่ติไม่ได้ไอความคาดหวังกับตัวเองแบบนี้หรือว่าความหวังที่ผลงานหรือการกระทำของเราให้มันไร้ที่ติเนี่ยเรียกว่าคุณสมบัติ perfectionist ผู้ยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบน่าจะเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้างใช่ไหมไอ้ perfectionist เนี่ยนะครับมันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลนะไม่ใช่โรคทางจิตหรืออะไรที่เกี่ยวกับอาการซึมเศร้านะแต่คุณสมบัติหรือว่าพฤติกรรมยึดมั่นความสมบูรณ์เนี่ยมันสามารถนำพาไปสู่อาการซึมเศร้าได้ เอาแล้วคืองี้พอเราเป็นคนคาดหวังความสมบูรณ์แบบใช่ไหมเป็นคนมาตรฐานสูงอ่ะแบบว่าต้องการให้ทุกๆอย่างมันไร้ที่ติแล้วก็แข็งมากจนไม่ยอมลดเลยไม่ประนีประนอมใดๆซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ไม่ดีนะเป็นคุณสมบัติที่คนจะทำอะไรยิ่งใหญ่หรือว่าคนจะทำอะไรให้มันสุดๆเนี่ยต้องมีมากๆเลยแหละแต่ว่าพอเราเป็นมือใหม่เราเพิ่งเคยรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเรามันเครียดเว้ยตึงเกินมันก็เลยย้อนกลับมาที่สภาพจิตใจของตนเองนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เป็นโรควิตกกังวลหดหู่คิดมากแบบเกินหรือว่าเป็นโรคเบื่ออาหารเลยก็เป็นไปได้นะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมไม่ได้พูดเองด้วยนะเอามาจากบทความทางการแพทย์นะครับผมแปะลิงก์ต่างๆที่ผมไปอ่านมาเนี่ยใน description เนาะคือสาเหตุของพฤติกรรม perfectionist เนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะมาจากการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมยีนของพ่อแม่หรือแม้แต่โซเชียลมีเดียก็ส่งผลเยอะเว้ยคือแบบเราก็เห็นแต่ความสมบูรณ์แบบของคนอื่นๆที่มันปรากฏในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราไม่เคยเห็นเขาลำบากไม่เคยเห็นเขาผ่านกระบวนการอะไรบางอย่างก่อนกว่าจะมาถึงจุดนั้นนะที่เขาโพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เราก็เลยมีอาการนี้เกิดขึ้นกับเรานะครับ perfectionist เนี่ยความน่าสนใจคือไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันเริ่มเป็นปกติเว้ยในสังคมปัจจุบัน น่าสนใจไหมคือมีการสำรวจเมื่อปี 2019 นะครับก็หลายปีแล้วแหละมีแนวโน้มว่าคนจะมีพฤติกรรมแสวงหาความสมบูรณ์แบบคนจะเป็น perfectionist มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในความ perfectionist เนี่ยแหละทำให้คนกลัวเว้ย กลัวความล้มเหลว กลัวแบบจัดๆเลยคือเราไม่อยากผิดพลาด ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากมีรอยด่างในความทรงจำอะไรแบบนี้เราต้องการความสมบูรณ์แบบแบบจัดๆเนาะฟังดูก็รู้สึกเครียดเครียดตึงๆนะครับแต่ร่างกายและสมองเราเนี่ยมันทำงานเร็วจนเราสังเกตไม่ทันว่าเรามีความ perfectionist นี้อยู่ในส่วนลึกของจิตใจเราไปแล้ว ไอ้กระบวนการพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกนะครับพอมันตึงมากมันหนักมากมันยากมากตั้งเป้าหมายไว้สูงจัดแล้วก็บริหารจัดการตัวเองไม่ได้บริหารเวลาไม่ดียิ่งแล้วใหญ่คือต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอีกซึ่งจะไปกดดันคนอื่นเนี่ยก็กลัวเสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์ใช่ไหมเกรงอกเกรงใจสังคมที่เราอยู่เนาะเกรงอกเกรงใจกันนะครับพอเราจะเริ่มทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็กลัวว่ามันจะไม่ดีระบบกลไกในสมองเนี่ยเราก็ป้องกันตนเองนะโดยการผัดเรื่องที่เราจะทำออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำรอให้พร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยทำสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างอยู่ดีใช่ไหมแต่ก็มีบางคนนะครับที่ไม่กลัวนะไม่กลัวในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยแต่เป็น perfectionist เหมือนกันไม่ได้กลัวความล้มเหลวด้วยอึดด้วยถึกด้วยแต่พอทำอะไรบางอย่างแล้วไม่เสร็จไม่จบสักทีเพราะว่ามัวแต่สนใจในรายละเอียดมากเกินไปสนใจบริบทแวดล้อมมากจนเกินความจำเป็นของงานทำเกินมันก็ดีนะครับแต่ทำเกินไปจนไม่เสร็จสักทีเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะดีแน่ๆแต่คนที่ลงมือทำเกินกว่าจำเป็นเนี่ยโอ้ยสบายแก้ง่ายปรับวิธีคิดได้ง่ายมากๆอาการที่แก้ยากกว่าคือ perfectionist แต่ว่ามัวแต่คิดมัวแต่ไตร่ตรองแต่ไม่ลงมือทำสักทีจนกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งไปซะอย่างนั้นพอผมอ่านบทความนี้ของ The Momentum นะครับแล้วก็ตามไปอ่านที่เขาอ้างอิงไว้เนี่ยจริงเว้ยผมเจอนักศึกษาที่ไม่ค่อยมีงานมาส่งหรือทำงานคืนก่อนส่งหรือท้อแท้เพราะว่าความคาดหวังตัวเองสูงไปไปเทียบกับเพื่อนที่เขาทำงานได้เยอะทำงานได้ดีอะไรแบบนี้โอ้โห เยอะมากนะครับ นักศึกษาที่เป็นอาการประมาณนี้เยอะมากคาดหวังกับตัวเองสูงจัด แต่ว่าลงมือทำไม่ได้ถ้าเรารู้สึกผิดกับงานที่ตัวเองไม่ดีทำไม่ทันก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่เราจะเป็นคนคาดหวังความสมบูรณ์แบบสูงจนกลัวความล้มเหลวมากๆหรือเป็นขนาดที่ไม่กล้าเผชิญหน้าไม่มาส่งงานไม่มาตรวจอันนี้นี่แก้ยากเพราะว่าเรากลัวจนไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงใดๆมีใครเป็นอย่างนี้ไหมแบบว่าอยากทำงานให้ดีคาดหวังมากๆคิดหนักจัดๆเครียดกดดันตัวเองแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีต้องรอพร้อมก่อนค่อยทำซึ่งมันไม่พร้อมสักทีใช่ไหมมันเป็นทุกข์นะทุกข์จัดๆเลยนะครับพอผมอ่านจบเนี่ยผมก็คิดว่าไอแนวโน้มที่จะเกิดอาการซึมเศร้าในวัยรุ่นที่มันเพิ่มสูงขึ้นมากๆในช่วงหลังๆเนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าแต่ก็นะครับคนที่จะทำอะไรการใหญ่หรือว่าจะประสบความสำเร็จในแบบที่เราเข้าใจกันเนี่ยมันผูกติดกับความล้มเหลวตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ ใช่ไหมเอาง่ายๆคือคนที่ยิ่งใหญ่หรือว่าคนที่มีคุณภาพเนี่ยเขาล้มเหลวเป็นปกติล้มเหลวเป็นของกินเล่นน่ะแต่ล้มแล้วเรียนรู้ใช่ไหมล้มแล้วยอมรับนะครับแล้วก็ทำใหม่เริ่มใหม่สมการเนี่ยวัยรุ่นอย่างเราน่าจะรู้กันหมดทุกคนแหละใช่ไหมแต่ว่าเราทำใจรับมันไม่ได้เท่านั้นเองเราเลยผัดมันออกไปก่อนเนาะชะลอความเจ็บปวดไว้แล้วผมบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าคนผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยกับคนที่พยายามทำงานมาแล้วล้มเหลวนะความเจ็บปวดเนี่ยมันแทบจะเท่ากันเลยนะครับแต่คนนึงเนี่ยเจ็บแบบมีคุณค่าเจ็บแล้วพัฒนาต่อแต่อีกคนนึงคือเจ็บโดยเปล่าประโยชน์เจ็บฟรีไม่มีข้อดีอะไรเลยใช่ไหมผมทำคลิปเกี่ยวกับคนผัดวันประกันพรุ่งไปแล้วแหละเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับถ้าใครอยากไปฟังก็ลองกดดู คำว่ารอพร้อมก่อนรออารมณ์ได้ก่อนหรือว่ารออะไรหลายๆอย่างก่อนลงมือทำเนี่ยบางทีหรือหลายๆทีมันเป็นแค่ข้ออ้างนะครับข้ออ้างให้เราสบายใจเนาะเรากลัวเกินกว่าจะลงมือทำมันเรากลัวล้มเหลวเกินไปเอาจริงคำว่าพร้อมเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่จริงเลยก็ว่าได้นะจริงปะพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมขนาดไหนวะถ้าเกิดว่าเราบอกว่ารอพร้อมก่อนเนี่ยแล้วตอนเนี้ย เราทำตัวของเราให้พร้อมขึ้นไปสักนิดหรือยังสุดท้ายท้ายสุดนะครับเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างอยู่ดีเพื่อให้เราพร้อมใช่ไหมครับมัวแต่กลัวจนไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีวันพร้อมหรอกครับ คราวนี้มันก็จะวนมาถึงเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงของเราแล้วใช่ไหมเราจะลงไปเล่นกับเรื่องที่เราอยากทำมากแค่ไหนเราจะวางเดิมพันกับอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะผิดหวังพร้อมล้มเหลวใช่ปะแต่เราก็ต้องล้มให้เป็นหน่อยคำว่าล้มให้เป็นสำหรับผมเนี่ยคือยอมรับความเสียหายได้มากแค่ไหนถ้าคำว่าพร้อมมันหมายถึงต้นทุนเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจเราไม่พร้อมด้านไหนเราก็ไปเพิ่มพูนด้านนั้นก่อนไปเคลียร์เรื่องเหล่านั้นให้เสร็จก่อนเติมมันให้พอแล้วค่อยลงมือทำก็ได้อย่างน้อยที่สุดนะถ้าเราหาตัวเองไม่เจอไม่เห็น passion อย่างที่คนเขาว่ากันเราก็รับผิดชอบในหน้าที่ของเราเองให้ดีที่สุดก่อนอย่างน้อยเราก็ได้ทำอะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วพอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเจอทางที่เหมาะกับเราเองนะครับ อ้าว กลับมาที่มนุษย์ผู้คาดหวังในความสมบูรณ์แบบเหมือนที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับลักษณะของคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับเราแค่ต้องทำความรู้จักกับมันอีกนิดนึงอย่าให้มันไปเกิดวัฏจักรคาดหวังความสมบูรณ์สุดท้ายมันกลายเป็นผัดวันประกันพรุ่งไปซะงั้นจนเราไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยเนี่ยมาถึงวิธีแก้ วิธีแก้นะครับเท่าที่อ่านมาเนี่ยมัน มีหลายวิธีเนาะแต่ละเว็บแต่ละสำนักก็มีคำแนะนำแตกต่างกันไปนะครับผมเลือกอันที่ง่ายๆเลือกอันที่ผมเห็นว่าเอ้ยมันน่าจะทำได้แล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนี่ยมาให้ลองทำกันดูนะเริ่มต้นเลยคือเราต้องสำรวจก่อนว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่ อันที่หนึ่งคือเราหลีกเลี่ยงการตัดสินใจ ไม่เลือกสักทีเราคาดหวังคำตอบที่ดีที่สุดแต่พอยังไม่เห็นทางเลือกเหล่านั้นเนี่ยเราเลยตัดสินใจไม่ได้หาข้อมูลแล้วหาข้อมูลอีกมีข้อมูลเยอะก็ตามก็ไม่พอสักทีอะไรแบบเนี้ย เรา perfectionist ไงต้องสมบูรณ์ไงสมบูรณ์คือตรงไหนก็ไม่รู้แต่ต้องสมบูรณ์ไว้ก่อน <laughs> อาการแบบที่2นะครับคือเราล้มเลิกเร็วเกินไปคือเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีโอกาสล้มเหลวสูงมากเราเลยเลิกไปซะก่อนมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากกว่าใช่ไหมถ้าไม่ทำก็ไม่เจ็บถ้าไม่ทำก็ไม่ผิดอย่างนี้ป่ะ perfectionist นะครับพอเห็นโอกาสล้มเหลวสูงๆก็จะเลิกทำล้มเลิกไปซะก่อน อย่างที่3คือเราหน่วงเวลาในการทำงานเราต้องหาข้อมูลมามากมายเลยต้องดูคนอื่นก่อนบางทีก็รอเพื่อนทำเสร็จก่อนค่อยเอาของเพื่อนมาดูแล้วถึงจะเริ่มทำงานนะครับที่สำคัญคือเราจะไม่รู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจด้วยนะ แต่งานเรายังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยคาดหวังในสิ่งที่เราจะทำเนี่ยไม่ให้มันผิดพลาดเลยถูกไหมเราจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำเราจะได้ไม่ล้มเหลวนะครับนะ เป็นกันไหมถ้าเราเป็น1ใน3ข้อนี้นะแสดงว่าเราเริ่มติดอยู่ในวัฏจักรการเสพติดความสมบูรณ์นะครับแต่ว่ากลัวล้มเหลวเนาะย้ำว่าผลลัพธ์ของทั้ง3ข้อออกมาเนี่ยคือเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรสักทีหรือว่าเราไม่ได้เริ่มทำอะไรด้วยตัวเองนะแต่พอเราเริ่มทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยเราเริ่มหลุดออกจากวัฏจักรนี้แล้วนะครับแต่เริ่มช้าเริ่มเร็วก็ว่ากันนะ <laughs> เอาจริงพอผมอ่านไปเนี่ยผมก็เป็นนะครับมันก็มีบ้างแหละผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันน่ะแล้วก็เสพโซเชียลเยอะเหมือนกันน่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเสพติดความสมบูรณ์หรือว่าขี้เกียจกันแน่ <laughs> พอเราสำรวจเสร็จปั๊บเนี่ย เรารู้แล้วว่าเรามีอาการแบบนี้อยู่เนี่ยวิธีแก้ไขต่อไปเนี่ยเป็นเทคนิคแล้วนะครับใครจะมีวิธีอื่นหรือว่าจะสร้างวิธีอะไรบางอย่างมาแก้ไขให้เราเริ่มทำงานด้วยตัวเองได้เร็วขึ้นหน่อยเนี่ยมันก็โอเคนะอ่ะเทคนิคแรกคือ พยายามแตกเป้าหมายออกเป็นข้อเล็กๆหรือว่าแตกงานแตก assignment ที่เราได้รับมาเนี่ยออกเป็นส่วนย่อยๆให้เรารู้สึกว่าเป้าหมายเล็กๆเนี่ยเราทำมันได้เสร็จแน่ๆแล้วก็ทำมันไปพอเสร็จ1อันก็ไปที่เป้าหมายเล็กๆข้อต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจนสำเร็จทุกๆเป้าหมายเนาะเอาจริงๆมันก็ต้องใช้ทักษะการบริหารสักหน่อยแล้วก็ต้องยอมนั่งลง นั่งลงแล้วเขียนพวกนี้ลงบนสมุดลงบนกระดาษเนาะให้เราเห็นชัดๆเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างจริงๆมันเหมือนกับทำ to do list นะครับคือพอเราต้องการความสมบูรณ์แบบในระยะยาวใช่ไหมมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันต้องเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆหลายๆสิ่งหลายๆๆๆๆเลยนะมาประกอบรวมกันนะครับมันถึงจะสำเร็จใหญ่ๆในระยะยาวได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยพอถ้าเป้าหมายเราใหญ่มากเราก็ตัดให้มันเล็กๆแล้วก็สั้นๆเยอะๆเพื่อให้มันทำง่ายขึ้นหน่อยแล้วก็ทำทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนมันไปสนับสนุนเป้าหมายใหญ่หรือทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ๆของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเอาจริงๆอ่ะการตั้งเป้าหมายนะครับมันก็มีทั้งแบบระยะยาว10ปี5ปีหรือจริงๆอ่ะเป้าหมายของเราอาจจะเป็นแค่อาทิตย์หน้าเดือนหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือถ้าเกิดว่าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยอาจารย์อาจจะสั่งงานสัปดาห์หน้าแล้วก็แตกงานที่เราต้องส่งในสัปดาห์หน้าออกเป็นย่อยๆๆๆๆๆให้แบบเป็น task ที่2ชั่วโมงเสร็จ1 task อะไรเงี้ยพอมันประกอบเรื่อยๆหลายๆอันเราก็ส่งงานได้อย่างเป็นปกติใช่ไหมครับอันนี้เป็น concept idea เนาะเราก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับไอการทำแบบนี้เนี่ยจิตใจมันเราจะเบิกบานขึ้นนะครับมันจะไม่เครียดเกินไปเนาะเพราะเราเห็นแล้วว่าเราทำสำเร็จได้เนาะทำสำเร็จได้นะครับเทคนิคที่2คือให้เราย้อนกลับไปดูในสิ่งที่เราทำเว้ย ดูความคืบหน้าหน่อยถึงแม้ว่าเรายังไม่ถึงเป้าหมายใหญ่ๆที่เราตั้งไว้นะผมบอกได้เลยว่ามันชื่นใจเว้ยมันชื่นใจจริงๆนะครับในวันแรกอะที่เราฝึกเขียนรูปนะครับเราเขียนได้ไม่ดีหรอกใช่ปะหรือวันแรกที่เราฝึกดนตรีฝึกกีตาร์ฝึกเกมหรือเล่นเกมอย่างเงี้ยเราไม่มีทางเก่งได้ในครั้ง2ครั้งแรกหรอกนะครับพอฝึกไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก่งขึ้นใช่ไหมแม้จะเล็กน้อยทีละนิดแต่เราก็เก่งขึ้นพอเวลาผ่านไปเราลองมองย้อนกลับไปดูตัวเองเมื่อวันแรกที่เราฝึกเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราพัฒนามาขนาดไหนอ่ะดูช่องอาจารย์อู๋เลยวันแรกๆที่ผมทำผมก็งงๆนะครับมีคนกด Subscribe 100 คนนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็มาแซวกันว่าอาจารย์เอ้ยทำวิดีโออะไรของมึงว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้ววิดีโอก็แบบไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่มีไมค์ที่ดีเสียงก็ไม่ชัดภาพก็มืดตัดต่อก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยจนถึงทุกวันนี้ผมก็ทำเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับนะ เหมือนกันนะครับมันก็มนุษย์เหมือนกันน่ะผมก็มนุษย์คนนึงเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่างถูกไหมบางคลิปก็ต้องมานั่งเริ่มทำใหม่เพราะว่าผมดูเองผมรู้สึกว่าโหมันห่วยขนาดนี้วะก็เลยไป remaster ใหม่เลยแบบนี้ใช่ไหมมันก็ทำกันได้ไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคนมันผิดพลาดได้เสมอนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าเราไม่ได้ทำเราจะ hurt หนักเลยใช่ไหมแล้วเราจะรู้สึกถึงว่าคุณค่าของตัวเราเนี่ยลดลงอย่างบอกไม่ถูกอันนี้ผมก็แบบไม่สามารถอธิบายได้เป็นคำพูดที่ชัดเจนนะแต่มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าผมไม่เมื่อ 3 ปีก่อนผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ ผมอาจจะไม่เป็นผมในวันนี้ก็ได้ใช่ไหมผมอาจจะเป็นอาจารย์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยหรืออาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือผมอาจจะทำงานอยู่ในออฟฟิศไปเรื่อยๆแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมรู้เลยว่าถ้าผมอยู่แบบในออฟฟิศไปอย่างนั้นน่ะผมไม่สนุกแน่ๆผมมาทำช่องจารอู๋เนี่ยผมสนุกกว่านะครับสนุกกว่าจริงๆอย่างน้อยๆผมได้รู้ว่ามีนักศึกษาดูผมอยู่บ้างแล้วบางครั้งบางทีเนี่ยมันช่วยคลี่คลายเรื่องที่นักศึกษากังวลใจหรือว่าวัยรุ่นนักออกแบบสมัยใหม่ที่แบบหาข้อมูลหาความรู้เหล่านี้ไม่ได้ได้เข้าถึงได้เนี่ยผมช่วยเขาเหล่านั้นได้เนี่ยผมก็ดีใจนะมันก็ชื่นใจนะครับอ่ะ เทคนิคที่3คือปรับ standard เราหน่อย คือว่าให้เราลองมองกว้างๆหน่อยว่าเฮ้ยงานนี้มันใหญ่ใหญ่แค่ไหนวะเรามองว่าเวลามันมีเท่านี้ฝีมือเราก็มีนิดเดียวแล้วเราก็ประเมินดูแล้วว่า ถ้า standard เราสูงมากๆหรือมาตรฐานเราสูงมากๆฝีมือที่เรามีเนี่ยเราทำมันไม่ทันแน่ๆเพราะงั้นลดมาตรฐานลงหน่อยมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับแต่อันเนี้ยอันตรายนิดนึงคือถ้าลดมาตรฐานจนเคยตัวมันจะติดเป็นนิสัยนะครับแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ทำงานได้ไม่มีคุณภาพเพราะงั้นน่ะถ้าเกิดว่าครั้งนี้เราจะปรับ standard เราให้ลดลงพอทำงานเสร็จปุ๊บเราต้องย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเราสามารถปรับอะไรได้อีกเพื่อให้งานของเราในครั้งต่อไปเนี่ยดีขึ้นในเวลาที่เท่าเดิมทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีนะปรับทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีนะครับดีกว่าปล่อยเลยตามเลยเนาะเทคนิคสุดท้ายคือคุยกับคนอื่นง่ายๆอย่าง่วนอยู่กับตัวเองหรือว่าคนในกลุ่ม 3-4 คนเท่านั้นเนาะคุยกับคนอื่นๆบ้างเปิดใจหน่อยเราจะได้เห็นวิธีการหรือวิธีคิดของคนอื่นบ้างนะครับ ในหลายๆครั้งเนี่ยคำตอบมันไม่ได้มาจากตัวเราเองนะมันจะเกิดขึ้นจากการมองเห็นคนอื่นนะครับหรือว่าลองไหมลองเสียสละหน่อยเสียเวลาตัวเองนิดนึงลองไปช่วยคนอื่นดูบ้างเวลาเราไปช่วยคนอื่นทำงานนะครับเราจะไม่เครียดเนาะ เราจะไม่เครียดนะครับช่วยแบบว่าไปช่วยแบบบริสุทธิ์ใจอะนะซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับบางทีวิธีการของเราเนี่ยอาจจะช่วยให้เขาทำงานเสร็จได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นก็ได้หรือบางครั้งเนี่ยเราไปดูวิธีการของเขาเฮ้ยเจ๋งดีว่ะเราเอามาปรับใช้กับงานของเราก็ได้ถูกไหมมันก็วินวินกันหมดนั่นแหละเราได้สังคมด้วยเราไม่เครียดด้วยสนุกด้วยจริงๆสุดท้ายก็ต้องลงมือทำนะครับลองทำทำดูล้มเหลวก็ลองใหม่ผมเคยได้ยินนักธุรกิจเขาชอบพูดว่าทำ10ล้ม9ยืนได้1ถือว่าโอเค โอ้โห ก็คือเจ็บกันแบบรัวๆแล้วผมก็ไปอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะเขาก็บอกว่างานวิจัยที่ดีหรือว่านวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยต้องผ่านการตายถึง7ครั้งโดยประมาณเหมือนกับว่าพอของใหม่ๆออกมาใช่ไหม แรกๆอ่ะจะไม่มีคนยอมรับหรอกหรือไม่ก็เป็นผลงานที่ล้มเหลวจนเวลามันผ่านไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามั่นใจว่ามันดีแล้วเราทำมันอย่างต่อเนื่องไม่ท้อไม่ถอยเนี่ยนะมันจะออกดอกออกผลเองนะครับถ้ายกตัวอย่างสายงานศิลปกรรมหรือว่างานศิลปะเนี่ยนะโอ้โหยิ่งยาวนานใหญ่เลยนะคนออกแบบหรือศิลปินบางทีตายไปก่อนอีกตายไปก่อนที่จะได้เห็นผลงานตัวเองสำเร็จเป็นที่ยอมรับของสังคมในวงกว้างซะอีกนะครับสิ่งที่พวกเขาทำไว้แล้วไอ้สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นทำไว้เนี่ยคนรุ่นหลังอย่างเราต้องมาศึกษากันปวดหัวเลยใช่ไหม วนกลับมาที่วัยรุ่นสถาปัตยกรรมซะหน่อยใครที่รักความสมบูรณ์แต่ว่ายังมีความกลัวล้มเหลวอยู่นะผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณจะล้มอย่างแน่นอนถ้าเราไม่เคยล้มเลยเราจะไม่มีทางสมบูรณ์ได้นะครับถ้าไม่ล้มไม่ผิดไม่พลาดเลยเนี่ยเราจะพัฒนาได้อย่างไรใช่ไหมมนุษย์พัฒนาจากสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดนะครับซึ่งตอนล้มในห้องเรียนเนี่ยล้มในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบซะหน่อยนะครับห้องเรียนน่ะเขาสร้างมาให้พวกเราล้มได้อย่างปลอดภัยอยู่แล้วเนาะความเสี่ยงเนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลยคือสมัครมาเรียนแล้วไม่มาเรียนไม่ทำงานมาส่งมันก็เท่ากับว่าไม่ได้เรียน ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้พัฒนาตัวเองใช่ไหมการศึกษาคือการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยก็มีอย่างเดียวคือไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้ฝึกอะไรเพิ่มเติมขึ้นเลยถึงแม้ว่าความกลัวเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่สมองสั่งเพื่อให้เราปลอดภัยนะการกลัวในบาปกลัวผิดต่อผู้อื่นอันนี้เป็นการกลัวที่ดีนะครับมันเป็นการกลัวที่ทำให้สังคมน่าอยู่แต่ในหลายๆ ครั้งความกลัวที่ทำให้เราไม่สนุกกับการใช้ชีวิตกลัวจนเราไม่ได้เรียนรู้กลัวจนความฝันความหวังความทะเยอทะยานของเราหมดไปเนี่ยกลัวแบบนี้ไม่น่าใช่เรื่องที่ดีนักสุดท้ายลงมือทำซะยอมรับความล้มเหลวของตัวเองแล้วก็ทำใหม่เราจะพ่ายแพ้ก็ต่อเมื่อเราเลิกทำเท่านั้นแหละเข้าใจตรงกันนะ วันนี้แค่นี้แหละสวัสดี